ครับ วันนี้เฮามาฝึกเขียนภาษาล้านนานะครับ จากสำนวนค่าวนะครับ ตี้เป๋นแบบภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 นะครับ ก็คือต๋ามสำเนียงกำอู้นะครับ เฮาลองมาดูนะครับ ขี้เล่นนะครับ เสียงโทพิเศษนะฮะ ขี้กับเล่นเนี่ยนะครับ เสียงโทพิเศษนี่ผมได้เอาจุดประดับไว้นะครับ เพื่อหื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ นี่เป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ ขี้เล่นนะครับ เสียงโทพิเศษใจ๊ตั๋วขะนะครับ อักษรสูงนะครับ ขะนะครับ ขี้นะครับ ขี้เล่นนะครับ เล่นก็ตั๋วละมันอักษรต่ำ เฮาจะต้องทำหื้อเป๋นอักษรสูงนะครับ อักษรสูงก็คือตั๋วละนะครับ เอาตั๋วหะมาก้ำเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เล่นนะครับ ตั๋วนะนะครับ สะกดด้วยตั๋วนะ อยู่ตางบนอย่างอี้นะครับ จะต้องใจ๊ตั๋วละแตนนะครับ ครับ เล่นนะครับ ถามว่าทำไมเฮาบ่เขียนอย่างอี้นะครับ เล่น อันนี้ได้เล่น เล่น เล่นก็เสียงโทปกตินะครับ เล่น ในสำเนียงเมืองเหนือแล้ว มันต้องเล่นนะครับ ขี้เล่นขี้หัวเนี่ย มันเสียงโทพิเศษปู๊นครับ อันนี้มันแค่โทปกตินะครับ เขียนได้มันก็ไปเถิงโทพิเศษบ่ได้นะครับ มันบ่ใจ้ภาษาล้านนาครับ หนาวนอกเนื้อนะครับ หนาวเสียงจัตวานะครับ ใจ๊ตั๋วนะนะครับ หนาว หนาวนะครับ นอก ท่านต้องหัดว่า ดูว่าเสียงเป๋นเสียงอะหยังครับ นอก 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 เสียงโทนะครับ โทปกตินะครับ โทปกติก็จะต้องใจ๊ตั๋วนะนะครับ อย่างนี้นะครับ ต้องพิจารณาอยู่เสมอนะครับ ว่ามันเป๋นเสียงอะหยังนะครับ ท่านจะได้ใจ๊อักษรสูงอักษรต่ำได้นะครับ นอกเนื้อนะครับ เนื้อเนี่ยครับ แม้ไม้โทนะครับ แต่ตั๋วนี้เป๋นเสียงตรีนะครับ เนื้อนะครับ เนื้อก็ต้องใจ๊ตั๋วนะนะครับ ครับ อันนี้ยังบ่ปอนะครับ มันจะต้องมีตั๋วอะแถมตั๋วนะครับ ตั๋วสะกดนะครับ เนื้อนะครับ เนื้อต้องมีตั๋วอะกั๋นย้อน แล้วก็ตั๋วอะสะกดแถมตั๋วนะครับ มีอะสองตั๋วนะครับ หนาวนอกเนื้อ ละเหี่ยหัวใจ๋ ละเหี่ยก็มันก็ยืมภาษาไทยเปิ้นมาหน่อยนะ มันอู้กั๋นมาเมินแล้ว มันเข้ากั๋นแล้วครับ ละเหี่ย เหี่ยเสียงเอกนะครับ ใจ๊ตั๋วหะนะครับ อักษรสูงนะครับ เหี่ย เฮามาดูนะครับว่าเหี่ยนะครับ เหี่ยเปิ้นมีสระอีนะครับ เพราะฉะนั้นเหี่ยในภาษาล้านนาก็ มันก็บ่มีไม้กิแล้วครับ อันนี้มันเหียนะครับ อันนี้เหียนะครับ อันนี้เหีย เติมไม้เยาะออกไปก็เหียนะครับ เหีย ละเหียนะครับ ละเหียหัวใจ๋ หัว เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วหะนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นบ่ใจ้สะกดอย่างอี้นะครับ อย่าเอาไม้ซัดไม้พัดเนี่ยนะ มาใส่แล้วก็เอาตั๋ววะมาสะกดเป๋นหัว เอ้ย บ่ใจ้นะครับ บ่ใจ้ เปิ้นต้องมีไม้ก๋งนะ เปิ้นใส่ไม้ก๋ง ไม้กั๋วเนี่ยนะครับ เนี่ยไม้ก๋งเนี่ยนะครับ แล้วก็ตั๋ววะนะครับ อย่างอี้นะครับ หัวนะครับ หัวใจ๋นะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นมีไม้ไก๋นี่ตั๋วเดียวนะครับ ไม้ไก๋กับไม้มาลัยเนี่ยนะครับ มันบ่มีไม้ม้วนนะครับ มันมีตั๋วเดียวเนี่ยครับ ใจ๋นะครับ ใจ๊ตั๋วจะนะครับ อย่างอี้ก็ใจ๋แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีเป๋นตั๋วจะนะครับ จะมันอักษรสูง มันเป๋นเสียงจัตวาอยู่ในตั๋วอยู่แล้วนะครับ คือใจ๋นะครับ นาดน้องนะครับ นาดน้อง นาด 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 เสียงโทนะครับ เสียงโทปกตินะ ใจ๊ตั๋วนะนะครับ นาด นา ตั๋วนะกับไม้ก๋าเนี่ยมันอยู่ใก้กั๋นแล้ว มันจะต้องเป๋นตั๋วนี้นะครับ ตั๋วนี้นะครับ เนี่ย ตั๋วนาเนี่ยนะครับ มันอยู่ใก้กั๋นบ่ได้นะ มันจะต้องเป๋นตั๋วนานะครับ นาดนะครับ นาด ในความจริงแล้วก็ ตั๋วดะเนี่ย อันนี้ก็นาดนะครับ นาด ใจ๊ตั๋วตะ ตั๋วตะนะครับ อันนี้ก็นาดนะครับ นาดได้เหมือนกั๋น ได้ทั้งนั้นนะครับ ได้ทั้งนั้น แต่ในกรณีนี้เฮาใจ๊ตั๋วละตะนะครับ เนี่ย ตั๋วละตะนี่นะครับ สะกดนะครับ ตั๋วนี้นะครับ นาด นาดน้อง เสียงตรีนะครับ ตั๋วนะนะครับ น้อง น้อง ก๋ายไป ก๋าย เสียงจัตวานะครับ ใจ๊ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะอักษรสูง ตั๋วนี้นะครับ ก๋าย ก๋าย ก๋ายไปนะครับ เสียงสามัญนะครับ ใจ๊ตั๋วปะนะครับ มา นี่นะครับ ตั๋วปะนะครับ ถ้าเฮาใจ๊ตั๋วปะแล้วครับ อันนี้มันไปนะครับ ไป ผิดแบบแผนหมดนะ ผิดระบบหมดนะครับ ระบบภาษาล้านนาหมดนะครับ นั่นน้องก๋ายไป หลอบแหลบล่อมแล่ม หลอบ เสียงเอกนะครับ หลอบ หลอบ เสียงเอกก็ต้องใจ๊ตั๋วละนะครับ หลอบ อันนี้มันเขียนได้หลายแบบแล้วนะครับ ถ้าเราจะเขียน อย่างอี้ก็ได้นะครับ หรือจะใจ๊หางก็ได้นะครับ ตั๋วนี้นะฮะ แล้วแต่ท่านชอบนะครับ เห็นไหม หางแล้วเอาตั๋วอะกัญย่อนมาไว้ตรงนี้นะครับ มันก็สวยงามดีเหมือนกั๋นนะ หลอบนะครับ ก็เขียนได้แบบเมื่อกี้หรืออย่างอี้ก็ได้นะ ตั๋วเต็มหรือหางละนี่นะครับ ก็มันกฎเกณฑ์มันก็บ่แน่นอนนะครับ โบราณเปิ้นก็ใจ๊กั๋นนะครับ หางเป๋นตั๋วหลักเนี่ยนะครับ ตั๋วละเนี่ยนะครับ ก็มีนะครับ แหลบ แหลบเสียงเอกนะครับ แหลบ เสียงเอกก็ใจ๊ตั๋วละนะครับ แหลบ แหลบตั๋วนี้ก็บ่ควรจะใจ๊หางแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป๋นตั๋วบะมันสะกดอย่างอี้นะครับ มันก็แหลบมา อย่างอี้นะครับ แหลบ ก็ท่านก็ใจ๊บ่ใจ๊ ท่านเอาไปพิจารณาเอาเองนะครับ ล่อม ล่อม เสียงโทพิเศษนะครับ เมื่อโทพิเศษแล้วใจ๊ตั๋วละเหมือนกั๋นนะครับ ใจ๊ตั๋วละเหมือนกั๋นนะครับ ก็ลักเหมือนกับหลอบเหมือนกั๋นนะครับ ท่านจะใจ๊แบบใดก็แล้วแต่นะครับ ล่อม ล่อม แล่ม แล่มก็เสียงโทพิเศษใจ๊ตั๋วละนั่นแหละนะครับ ละ แบบนี้ก็บ่ควรจะใจ๊หางนะ เพราะว่ามัน ไอ้กรณีตี้ใจ๊หางนี่มัน ในความคิดของผมนะครับ มันเพื่อความสวยงามเฉยๆ นะ โบราณเปิ้นก็ใจ๊นะครับ เฮาเอามาซ่อนไอ้อะกัญญอนนี่บ่ได้นะครับ หลอบแหลบล่อมแล่มนะครับ หรือจะใจ๊ตั๋วเต็มก็ได้นะครับ ไอ้ตั๋วนี้มันก็บ่มีปัญหานะครับ โบราณเปิ้นก็มีนะครับ มีตึงสองแบบนะครับ ซิกแนว ส่งหา ซิก อันนี้มันเป๋นภาษาฝรั่งนะ ซิกแนวนะ มันมีฝรั่งก็มี บาลีก็มี สันสกฤตก็มีนะครับ หรือเป๋นภาษาอื่นใดมันก็จะต้องสะกดไปต๋ามนั้นนะครับ ซิกนะครับ ซิก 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 เสียงตรีนะครับ ซิกนะครับ ใจ๊ตั๋วสะนะครับ ซิก ซิกนะครับ ซิกแนว ซิก เสียงสามัญนะครับ ตั๋วละเมื่อเป๋นตั๋วสะกดอยู่ตังล่างนี่นะครับ จะต้องเป๋นหางนะครับ ตั๋วสะกดนี่แน่นอนจะต้องตั๋วละ ลอลิงเนี่ยจะต้องเป๋นหางนะครับ อย่างอี้นะครับ ซิกแนว ซิกแนว ส่งหา ส่ง มามีไม้ก๋งนะครับ มีไม้ก๋งนะครับ ตั๋วงะอยู่ลุ่มนะ ส่งนะครับ เสียงเอกนะครับ ใจ๊ตั๋วสะนะครับ หา เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วหะนะครับ อันนี้ตรงตั๋วนะครับ ว่าบ่าได้แอม ว่า อย่างอี้ก็ได้นะครับ ไม้ก๋าน้อยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าจะใจ๊ไม้ก๋าวงก็ถูกหลักหน่อยนะ ตั๋ววะนะครับ ว่า ว่าบ่า บ่า ไม้ก๋าน้อยก็ได้เหมือนกั๋นนะครับ แต่ถ้าใจ๊ไม้ก๋าวงมันก็จะงามหน่อยนะ ไม้ก๋านี่นะครับ ว่าบ่าได้ เสียงโทพิเศษนะครับ อันนี้หนีบ่ออกว่ามันมีตั๋วดะ มันมีตั๋วเดียวนะครับ ได้ เพียงแต่ว่าจะเขียนแบบอี้ หรือจะเอาตั๋วยะเติมลงไปอี้ มันเป๋นแบบบาลีนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ท่านจะใส่บ่ใส่ตั๋วยะก็เหมือนกั๋นนะครับ ว่าบ่าได้แอม เสียงโทพิเศษนะครับ แอม ตั๋วอะก็เป๋นอักษรกลางเหมือนกั๋นนะครับ แอมมันมีตั๋วอะ มีตั๋วเดียวนะครับ แอม แอมนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ แถม เหน็บแนม แถม แถมเสียงจัตวาใจ๊ตั๋วทะนะครับ ตั๋วทะก็กู้กับตั๋วทะนะครับ มันก็อย่างเงี้ยนะครับ แถม เหน็บนะครับ เหน็บเสียงจัตวาใจ๊ตั๋วนะนะครับ ตั๋วนะก็เอาตั๋วหะมาก้ำเลยนะครับ เหน็บนะครับ เหน็บ เหน็บ เฮาเขียนไว้ก่อน เอาตั๋วบะใส่ก่อน นี่มันเหน็บครับ เหน็บ มันเป๋นเหน็บได้ไหม บางครั้งมันจะเหน็บนะ อย่างกรณีสงสัยอย่างอี้นะครับ เหน็บหรือเหน็บนะ เหน็บ หันก่อ มันอ่านเหน็บได้ กรณีสงสัยอี้ เฮาก็ใส่ไม้ซัดไปอย่างเงี้ยครับ มาเพื่อหื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ กดเสียงหื้ออ่านเหน็บนะ เหน็บเนี่ยนะครับ ก็ท่านก็ไปพิจารณา จะใส่ไม้ซัดไม่ใส่ไม้ซัดนั่นก็จะไปพิจารณากับเราเองนะครับ แล้วก็ควรจะดูแบบโบราณเปิ้นใจ๊บ่ใจ๊นะครับ ก็ควรจะอั้นนะฮะ แต่ถ้าอย่างหื้อมันกดเสียงอี้ เฮาก็เหน็บ อี้ เฮาก็ใส่ไปอย่างเงี้ยนะครับ เหน็บ เพราะว่าเฮาพิจารณาดูว่ามันจะก้ำกึ่งกับว่ามันเหน็บได้ไหม เหมือนเด็กอะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเฮาบ่ใส่มันอ่านเด็กได้นะครับ เด็กออกไปตางภาษาไทยนะครับ ถ้าเฮาใส่อย่างอี้ไปเหียนะครับ ไม้ซัดเนี่ย เด็ก มันเด็กเลยนะครับ อย่างอี้มันเด็ก มันดิ้นบ่ออกนะครับ เพราะว่ามันเต็กเสียงเป๋นเด็กนะครับ อย่างอี้นะครับ ก็บ่หื้อมันดิ้นนะครับ บ่หื้อมันได้ดิ้น แนม แนมเสียงสัตว์สามัญนะครับ ใจ๊ตั๋วนะนะครับ แนม แถมเหน็บแนมกล่าวฮ้าย อันนั้นมันก้ำไว้บ่ได้นะครับ ความจริงภาษาเขียนมันก็จะต้อง มันต้องใส่ตั๋วละแล้วครับ เดี๋ยวมันจะงง กล่าวฮ้ายนะครับ กล่าวฮ้ายนะครับ เอาตั๋วละมาก้ำหื้อหน่อยครับ เอาตั๋วละมาก้ำหน่อย กล่าวฮ้าย แต่ถ้าเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สอง แบบอี้เฮาเขียนอี้ มันจะต้องเขียนลอลิงไปตวยนะครับ กล่าวฮ้าย ฮ้ายก็ใจ๊ตั๋วละนะครับ อย่างอี้นะ ฮ้ายนะครับ ตั๋วเนี้ยสะกดนะครับ ฮ้ายนะครับ กล่าวฮ้าย เล่นม้าไก่มวยเล่นนะครับ เล่น เล่นก็อธิบายไปเมื่อกี้แล้วครับ เล่นตั๋วละนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ เล่นม้า เสียงตรีนะครับ ม้า ม้าเสียงตรีนะครับ ในโบราณเปิ้นแล้วนะครับ เปิ้นเอาตั๋วละก้ำนะครับ อย่างอี้นะครับ อย่างอี้ก็มีนะครับ ม้า ม้าโบราณนะครับ หรือ อย่างอี้ก็ม้านะครับ ม้าโบราณนะครับ แต่บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นบอกบ่ต้องใส่ก็ได้แล้วครับ เขียนหื้อมันตรงๆ นะครับ ม้า เล่นม้า ไก่ ไก่มวย ไก่ ไก่เสียงเอกนะครับ ใจ๊ตั๋วกะนะครับ ไก่มวย มวยเสียงจะสามัญนะครับ ก็ใจ๊ตั๋วมะเนี่ยนะครับ มวย ธรรมดานะครับ เล่น เล่นหวย หวยเสียงจัตวานะครับ หวย ใจ๊ตั๋วหะนะครับ เล่นหวย เล่นไพ่ เล่น เล่นไพ่ ความจริงตั๋วนี้มันจะต้องเป๋น เล่นไพ่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเฮาเขียน เอาตั๋วปะเขียนนะครับ อย่างอี้มันอ่านเป๋นป้ายได้นะครับ มันตั๋วปะนะครับ ถ้าเฮาอยากหื้อมันเป๋นพายแล้ว เฮาจะต้องใจ๊ตั๋วพะนะครับ อันนี้ตั๋วพะนะครับ อันนี้พายนะครับ หันก่อฮะ อันนี้เป๋นภาษากำโอ้นะครับ ฟังเอาแล้วก็เขียนสะกดเป๋นภาษาไทยอะ ได้ยินว่าพายก็เอาตั๋วพอพานเนี่ยมาเขียนนะครับ แต่เวลาภาษาล้านนาแต๊ๆ แล้ว เอาตั๋วพะนะครับ ตั๋วพะเขียนนะครับ พายนะครับ เล่นหวยเล่นไพ่นะครับ พนัน อันนี้ก็เหมือนกั๋นแล้วครับ พนันขันสู้นะครับ ถ้าเอาตั๋วนี้แล้วครับ อย่างนี้มันก็อ่านปะนันได้นะครับ ปะนันได้ ปะนัน เฮาจะอ่านว่าเป๋นพะนัน ใจ๊ตั๋วพะเลยนะครับ อย่างนี้แหละครับ พะนัน พนันขัน ขัน เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วคะนะครับ ขัน ขันสู้ เสียงโทพิเศษนะครับ ใจ๊ตั๋วสะนะครับ โทพิเศษใจ๊ตั๋วสะ อักษรสูงนะครับ ไฮโล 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 เสียงสามัญนะครับ ไฮ นะครับ ไฮโล ใจ๊ตั๋วหะ ฮอนกฮูกเนี่ยนะครับ ใจ๊ตั๋วหะนะครับ ไฮนกฮูก ไฮ ไฮโล ไฮโลมันเป๋นภาษา มันบ่ใจ้บาลีนะครับ มันภาษานักไอ้ ภาษาพนันนะครับ ไฮโล ก็สระโอนี่แหละครับ ไฮโลนะครับ เขียนตรงๆ เลยนะครับ บ่ใจ้เอาไม้โก๋บาลีนะครับ ไฮโล ไฟไหม้ 10 ครั้ง ไฟ ไฟเสียงธรรมดานะครับ ไฟ ไหม้เสียงโทพิเศษนะครับ ใจ๊ตั๋วมะนะครับ ไหม้ 10 นะครับ เสียงจัตวานะครับ ใจ๊ตั๋วสะนะครับ บะ บ่ปอนะ เป๋นหางนะครับ ตั๋วสะกดตั๋วบะตรงนั้นลุ่มนี่นะครับ 10 ครั้งนะครับ 10 ครั้ง 10 ก็ 10 10 เอาตั๋วนี้ใจ๊ตั๋วกะ ตั๋วละ ละโฮงนะครับ อี้นะครับ ครั้งนะครับ อย่างอี้นะครับ แต่อย่างใดก็อ่านครั้งนะครับ ครั้งนะครับ อ่านครั้งนะครับ บ่ใจ้อ่านครั้งนะ บ่ใจ้อ่านครั้ง อ่านครั้งนะครับ ครั้ง ไฟไหม้ 10 ครั้ง ยังนะครับ ยัง ยัง มาออกเสียงยอกับตั๋วยะนะครับ แต่ถ้าเฮาใจ๊ อย แล้วครับ อันนี้ยังนะครับ มันสำเนียงตางเหนือมันต้องยังอะครับ ยังบ่นะครับ ยังนะครับ ต้องยังนะครับ มันบ่ ไอ้ยัง ยังอย่างนี้มันก็อาจจะไปแถมคนละบริบทนะครับ ยังบ่ปอโหล บ่ บ่ บ่ต้องมีอะกัญย่อนนี่นะครับ เพราะว่านี่มันเป๋นบ่อน้ำนะครับ เอาบ่ออย่างเงี้ย โบราณบ่เขียนเนี่ย บ่อไหม้ บ่ปอนะครับ บ่ปอโหล ปอเสียงสามัญนะครับ ใจ๊ตั๋วปะนะครับ ปอ อันนี้มันมีอะกัญย่อนนะครับ มีสระอ ปอ นะครับ ยังบ่ปอโหล โหลเสียงจัตวานะครับ ใจ๊ตั๋วละนะครับ โหลนะครับ ขี้เล่นหัวโต ขี้ โทพิเศษนะครับ ขี้เล่น ขี้เล่นหัวโต ไม้กั๋วนะครับ หัวโต อันนี้ หัวโต เสียงสามัญนะครับ ใจ๊ตั๋วตะนะครับ หัวโต มีเหียก้าหนี้ มี มีเหีย ดูนะครับ ภาษาไทยเปิ้นมีสระอี เฮาก็บ่ต้องมีแล้วครับ เอาตั๋วหะเนี่ยนะครับ เหีย หันก่อครับ ถ้าเรามีเอาใส่เมื่อกี้มันก็เป๋นเหยไปอะครับ มีเหียก้า กะ กะ ก้า เสียงโท เสียงโทธรรมดานะครับ ก้า โทธรรมดาใจ๊ตั๋วกะนะครับ นี่นะครับ ไม้เยาะนะครับ เนี่ยครับ ก้าหนี้นะครับ หนี้นี่ก็หนี้สินนะครับ หนี้สินก็เสียงโทพิเศษนะครับ ใจ๊ตั๋วนะนะครับ ไม้ขอจ๊างมันบ่ขึ้นกับปยานนะครับ ไปอยู่บนนะครับ เอาไม้ซ้ำ มีเหียก้าหนี้ ได้แล้วนะครับ ขี้เล่นนะครับ หนาวนอกเนื้อ ละเหี่ยหัวใจ๋ นาดน้องก๋ายไป ลอบแลบล่อมแล่ม ซิกแนนส่งหา ว่าบ่ได้แอม แถมเหน็บแนมกล่าวฮ้าย เล่นม้าไก่มวย เล่นหวยเล่นไพ่ พนันขันสู้ไฮโล ไฟไหม้ 10 ครั้ง ยังบ่ปอโหล ขี้เล่นหัวโต มีเหียก้าหนี้ มีเหียก้าหนี้ ครับ ก็เป๋นจะนี้แล